นั่งต้นนอนแองอยู่ไหน มันน่าจิกไปจิกมาเหรอ ตัวเนี้ยว่าเปลี่ยนปัดอย่างเดียวเนาะ
ครับปัดอย่างเดียว
ได้อยู่ไปแม่เนี่ย
บ่ให้ฟัดแห้งเลยมันเสียงมึงมาไล่อีกแล้วบ่มักกู
โอ้ย สิเอาเข้าแบบไม่ได้ทราบ
บ่ผมจะลง YouTube
สิมาให้เขาให้เขาไปลงสีแจ้งผู้ใดเอาเขาไปลงเขาไปก็แม่นตอบของเขาเอาไป
ต้องสี
ซีมยี่ด่า
ตาย
โอ้
แก้ว
เอาลง
หน้าว่าไป
ไปให้
ไปทางไหน
สีด่วนเติมแล้ว
เดี๋ยวตาท่านในพ่อตาเอาละไปพ่อเอาทีเงี้ยต่อ
เออแก้วแบบก็ไปบ้าแกเห็นมันนอนอยู่เพิ่นเคยเห็นขั้ว
ไปไปไม่ติดอืมสายเวลาเป็นตา
สิไปเอาเมื่อนั้นบ่เห็นจัก
ไปไปไปลงไปลงไป
จักผู้ใดเอาไปสอบ
ไม่รู้แล้วเดี๋ยวป้า
ผู้ใดก็ไม่
ขึ้นเขียว
เอาไว้แต่ตีหมาตัว
เอ้ยข่อยแย่ได้อยู่ได้ไหมแล้วเหลียว
โอ้ยมันมันลงขึ้น
เออ อืมมันโง่มันเรียนลงขืนมัน
งุ้มหรือไงล่ะบาดนี้
ไง
ง่ายบ่
มึงนั่งบ่เบิ่งก็ขาดปดต้องหันเด้อ
โอกหงายไปงุ้ม
ต้นเอาตัวนั้นขึ้นห้องข้างนั้นแน่ต้น
การศาสตร์บรรลุเฮ้ย
ฮะ
ลุกขึ้น
เอาหยัง
เขียงห้องจังหน่อย
แต่บางได้เงียบเสียงรถกูมากครับ
เอา
ถ้ากูว่าเขาไปหากูขี่รถหนีหายอีซี่อีซี่
แก้ว แก้วสมมตินั่นเขียวที่นั่นกูสิ
ใครล่ะ ลูกสาวติค่ะแก้ว
ว่าได้หละไปอยู่นั่นแก้ว
นี่จะมีหาแล้ว
เอาหาเข้าแก้วถือไปหากูเมื่อเกษตรกรแก้วว่าได้
เอากูนี่เราขั้นสมมติ เอาเสียตะกอน
บ่เจ้าเอาไปมื้อนั้นเด้
ไปแม่
อะ
มือไปประชุมสกสไอ้แก้วมาให้เราบ่แม่นบ่
อันเงี้ยเงี้ยเงี้ย
อันนี้ว่าหายเป็นสมมตินั่นฝากก็แม่นตี
บ่สมุดเขียวอันก็ยังเอาไปให้พ่อหลวงอันนี้ เอาเงินฝากเลขบัญชีไปนำ
ก็ร้องว่าไปอัน ยังไม่ก็เขาไป
อัปเดต
มาสิ อยากจะนอน
ห่วย
ใจเย็น
อ๋อมันก็ไม่ได้สิไงแต่บาดนี้ เดี๋ยว ว่าเป็นเสียงหรือเปล่าไหม
โอ้โห
ๆโอ้เอากระดาษทรายมันนี้ขังมือ
อันนั้นก็เอาไปเรียนดีดีร้านก็ได้
เฮ็ดจังได
ถือไปเรียนพุ่นน่ะ หุยเล่หุยไปตามมันพุ่น
อ่า ไปใส่บุกกระพอไว้
อัน พอรวยแล้วเก็บไป ไปไหนไปไหนไปด้วย
เออเออ
ไปยังไปนั่งกับบอกนะไงแต่ท่านไหนมาผมมาแม่ข้ามไปไหนไปด้วยลุงเชษไปไหนก็ไปด้วยคุณวะ เออไปไปไปมันยังว่าสิเทียงเป็นหยอดน้ำตุนลูกมันอยู่บ่ไปกับแม่บ่ไป หนึ่งสองสามสี่
ตอนนี้ก็
ห้า
อ้าว แม่นแม่น
อืม ย่าอย่างเงี้ย
อี
ครับ
เคย
แม่ก็แย่ว่าเป็น
เคยเคยเงี้ยมันลุยหน้าลุยหลังเป็นผู้ฟัดดีกว่าเพราะว่า
ปีนขึ้นแม่แม่นะมัน เออ อีแม่ผู้หนึ่ง ตำก็เราได้มือละหาสามพื้นก็ได้แต่ว่ากูบ่แย่
เออ
เคยเห็นแย่แล้ว
เออ
บ่ไปเฮ็ดจังไดเอาสีใดจะสู้เฮ็ดจังได
เออ
กูแย่มากกูตำอย่างเดียว
ฟัดให้อย่างเดียว
เอาก็งุ้มได้ไหมล่ะ เป็นหยังคือปกเป๊กปกเป๊ก
ได้เพิ่มผู้ใดมา
ฟึ่ม ฟึ่มมันพ่อใหญ่บาทอัน ที่แรกเพิ่นเฮ็ดให้แล้วอันเพิ่นเฮ็ดนั่นเพิ่นเฮ็ดฮู้บ่เที่ยงแม่นบ่เจาะฮู้บ่เที่ยง ไอ้ยามเฮาหงายแจ็คอันขึ้นอันลง มีล้วนเลยมาเบิ่งโอ๊ย มาเอาอันนั้นไม่ไงเนี่ยเอาสิขายให้เพิ่นน่ะดึงดึงดึง บัดนี้เพิ่นว่าเดี๋ยวสิขายให้เพิ่นว่าบัดนี้เพิ่นก็เลย
ถ้าเขาไม่ให้กินแบบนี้
ตัดเสียให้กูก็ได้พะนะตัดเสียให้สามตัวค่าเพิ่มอันนี้
อืม อืม
แต่กี้อั่นเฮาก็ตัดตัวละสามร้อยเนาะ บ่ได้ต่ำดอกแล้วว่า เขาฮู้เดียวกันเห็นบ่ โอ้ยคุย
โอ้ยเอาหมู่เดียวกันยังไงมันหงายคือหงาย
อืม เขาฮู้เดียวกันนี่เป็นจังได
หงายอีกแล้วลูก
เอา
บ่ต้องไพ่ไพ่ขางพุ่นไพ่ขางพุ่นแล้วงุ้มลงห่าน
ให้เหรอแม่
มึงไพ่ออกไหม สีแดงออก
โอ้ย อิหยังกันวะ
เออมันเขาหู้เดียวกัน กระจับทั้งสองอันนั้นสีไพ่กันมันเขาหู้เดียวกัน
คือมันเขาเฮ็ดเป็นไล่ไล่หลายเด้ ไล่ขีดไล่นั่นเลย
อืม เพราะว่า คาดนะก็งามอยู่ดอกเป็นเขาเฮ็ดบ่เอา
อืม อันที่เขาไอ้ไล่ขีดเขามาหยิบแบบนั้นเนาะหยิบอันนี้เนี่ย
เออ
หยิบกวาดไป
มันไม่จากตั้งห้องหน่อยอันห้อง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 ตั้งไหม
อืมอืม อืม
บัดนี้เลยว่า อย่าไปฟัดคักหลายอันปืนฟืนสิแตก เพิ่นเลยว่า เพิ่นเฮ็ดศาสตร์กลางศาสตร์บา บอกว่ามีเด้ล่ะป้าสองโมงมาเอาไปยังกันอยากตำพะนะ
อ่า
เฮาก็ไป บัดนี้ไปแล้ว ป้าก็บ่โทรบอกเว้ยมาช้าเพิ่นเอาไปเมื่อวานพะนะเอ้า
เออ
ว่าเพิ่นเอาไปแล้วนะว่าบ่ต้องมาดอกเพิ่นเอาไปแล้วก็บ่ว่า
อยู่บ้านปะนั่น
ให้เฮาเข้าไปมื้อนี้
เงินปะนั่น
อืม ผู้แม่ว่าคือบ่บอกป้าล่ะจ้ามันสิเขามันสิพาเฮามาโลดมาเล่นพะนะว่า
อืม
มันกางยากพวกนั้นแต่กี้ก็เคยกางอยู่ล่ะมัน
ห้องสิ่งน่ะบ่เดี๋ยวนี้ที่เป็น
เออเออเฮากางท้องไปแล้วมามัดส่วนเดียวแหม
เออเออเออห้องสิ่ง
ตะกี้กางได้อยู่ ตะกี้มีชาเฮ็ดเนาะ เคยมากางอยู่ ซุมื้อนี้โอ้ มันกางก็เรียนใหม่พุ่นล่ะ
เสียเนี่ยเขาก็มีบ่
อืม แต่ยังกางผิดอยู่กับบักต้นแย่ผิด
โอ้แต่อันนี้นะก็ลืมแล้ว
มันนี่งุ่มแต่ก็มางุ่มหงายไปกกมันบ่อันนี้
เออ
หงายไปงุ่มออกกกได้นี่
อ่า นี่ก็ลืมแล้วต้องมาหัดใหม่ เพราะว่า คนดี ไปได้เงินเด้อไปเสียเงินเนาะ นึกว่าลุง
จังหวะเมืองส่ง
ไปได้เงินเด้อไปเสียเงิน
ไปบักลำไย
<laughs> หมักลำไย
คือว่าผู้ใดผู้ใดอั่นลงเกินก็
ฉันได้ทุกคนนะ
เขาเสียวขึ้น
เอาผู้ใดไปตรวจพ้อกันผู้ใดขึ้นไปตรวจแปลงแล้วของลงบ่เกินน้องข่อย
เออ แบบ เออผู้ผู้จังหนึ่งก็บ่หลาย
ของแม่ยายน้อยก็เกินของยายกอก็เกิน
เออบ่หลายของลุงก็คือว่า
ของของ
ได้เงิน
อีบุก็ของไอ้เคียนก็เกิน
เออ
เขาก็สิหักเอาแต่เขาสิเอายามใดดอกเขามา
ต้นมันตายไปนำบ่ ต้นมันตายไปนำ
เออซุมมันตายไปนำซุมมันตายแล้วเขาลงเต็มหมดสินะ
อืม
เขาบ่ได้หักออก เขาไปนับเพราะว่าบ่ให้เกินนั้นไร่ละยี่สิบต้น ของยี่พอหกไร่สองร้อยปลายพุ่นเนาะ
ต้นมันเต็ม
เออ
บ่เบื่อ
ไปไหนมา
มันบ่อยากไงเดี๋ยวเนาะเกียมันบ่กินข้าว
ไปทำอะไร
ว่านสิเรื่องว่าน
แดงแดงน้ำไม่ต้นแสดงว่าแข็งแรงแล้ว
เออ แล้วมันยังได้เก็บอยู่
ไปแล้วห้อง
มันมันสิมาเฮ็ดบาทไหม
ไปยังมานั่นป้า
มันสิรีบยัง
เอายังมาเล่น
กันยามมันมันสิดิ้นสิบิดโตมันทิศทางมันก็สิเก่งขึ้นแล้ว
ไอ้ต้นฮักบ่คิดว่า
บ่ฮะ
เอามามันยังไรได้เอามาอย่างคู่กันเอามามันก็บ่เล่นของไอ้ตาลก็มีเลย มีตั้งจานของไอ้ตาลก็มีในขวดน่ะนะก้อนที่ซื้อมันเป็นยัง เออ
ก็หนูจักก็ไปอ่อนนั่นแหละบ่นอกบ่หนาวโอ้ยตายเฮีย
ดินน้ำมันก็กินบ่ได้สักหน่อย ก็เอา
เย็นม่วนไป
ดินน้ำมันกับ สลาม เรียนได้หมดมือ เออ
โอ้ยเนาะ
ต้ม
เอากระดาษทรายมาขัดตรงเนี้ย
ตาไฟก็บ่มี
มันสิ เขาแน่นปวดหัว
โอ้ยนี่นี่มันเฮ็ดหัก
คลิปนี้ลาเด้อแฟนๆยูทูบเบอร์